เอาตรงๆก็คือมาตรา 112 นี่ยังเป็นข้อเห็นต่างกันอยู่ช่วงเวลาที่ว่างเว้นจากการประชุมสภาผมเชื่อว่าพรรคการเมืองต่างๆตลอดจนกลุ่มก้อนภาคประชาชนที่เขาเคลื่อนไหวก็คงจะได้มีการปรึกษาหารือกันหลักการของมันก็คือจะต้องไม่ไปขยายความขัดแย้งใดๆเพิ่ม
ไม่ทันในสมัยประชุมสภานี้สำหรับกฎหมายนิรโทษกรรมณัฐวุฒิ ใสยเกื้อที่ปรึกษานายกรัฐมนตรียังคงมีความคาดหวังว่าปิดสมัยประชุมสภาทุกฝ่ายจะหันหน้ามาร่วมพูดคุยกันโดยเฉพาะประเด็นที่มีความเห็นต่างมาตรา 112 ก็ต้องมาหารือกันหาแนวทางร่วมกันในการที่จะผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรมไปให้ได้
เรื่องนิรโทษกรรมเนี่ยผมว่ามันต้องแยกเป็นสองส่วนนะส่วนที่พรรคการเมืองทุกพรรคเห็นตรงกันไม่มีข้อโต้แย้ง ก็คือเห็นชอบว่าควรจะมีการออกกฎหมายนิรโทษกรรม เพื่อเป็นเครื่องมือหนึ่งในการลดความขัดแย้งทางการเมืองที่ผ่านมา ส่วนที่ยังเห็นต่างก็คือว่ากฎหมายนิรโทษกรรมที่จะออก จะครอบคลุมถึง ความผิดหรือการดำเนินคดีข้อหาใดบ้าง เอาตรงๆก็คือมาตรา 112 นี่ยังเป็นข้อเห็นต่างกันอยู่ ในชั้นนี้ผมเห็นว่าสภาก็กำลังจะปิดสมัยประชุม และ จะมีการพิจารณากฎหมายนี้หรือไม่อย่างไรช่วงเวลาไหนก็อยู่ที่สมัยประชุมหน้า ดังนั้นช่วงเวลาที่ว่างเว้นจากการประชุมสภาผมเชื่อว่าพรรคการเมืองต่างๆ ตลอดจนกลุ่มก้อนภาคประชาชนที่เขาเคลื่อนไหว ก็คงจะได้มีการปรึกษาหารือกัน แล้วการที่จะเดินหน้าเรื่องนี้ หลักการของมันก็คือ จะต้องไม่ไปขยายความขัดแย้งใดๆเพิ่ม ผมจึงคิดว่าการรักษาบรรยากาศ ไม่ให้ช่วงเวลานี้ไปมีเงื่อนไขความขัดแย้งอะไรถ้าเขาจะพูดคุยกันเช่น พรรคเพื่อไทยก็เห็นท่านรองภูมิธรรมบอกว่าจะมีกรรมการยุทธศาสตร์กรรมการบริหารเขาจะหารือและก็มีข้อสรุปว่าจะมีร่างออกมาประกบหรือไม่ ส่วนอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะผมว่าคงเป็นช่วงเวลาที่เขาคุยกันเป็นการภายใน ถึงเวลา ก็จะต้องเอาไปคุยกันในสภา ก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายรัฐสภาเขาจะพูดคุยกันผมว่าเป็นอย่างนั้นนะครับส่วน จุดยืนของผมต่อเรื่องนี้ผมได้แสดงความคิดเห็นไปหลายที่ ผมก็ยังคงมีจุดยืนเดิมแต่นี่เป็นจุดยืนส่วนตัวที่ ได้พูดมาตลอดนะครับก่อนที่จะเข้ามาทำหน้าที่แล้วก็หวังใจว่าเวลาที่มันยังเหลืออยู่เนี่ย ข้อขัดแย้งหรือข้อแตกต่างต่างๆที่ แต่ละฝ่ายกำลังคิดไม่เหมือนกัน น่าจะยังมีเวลาในการปรึกษาหรือแลกเปลี่ยนกันได้
มีประเด็นอะไรบ้างฮะที่รัฐบาลต้องระวังนะฮะเพื่อไม่ให้กลายเป็นจุดชนวนให้ม็อบได้อะไรเงี้ยครับ
ผมว่าการ ไม่ไปเพิ่มเงื่อนไขความขัดแย้งกับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ย อันนี้เป็น เรื่องหลักที่ทุกรัฐบาลนะครับไม่ใช่รัฐบาลนี้เขาต้องยึดถือปฏิบัติอยู่แล้ว แล้วถ้าจะสังเกตเห็นว่าตั้งแต่รัฐบาลนายกเศรษฐาจนกระทั่งท่านนายกแพทองธาร ก็ไม่ได้มีท่าทีทำนองนี้ ขณะนี้เรื่องใหญ่ที่สุดของรัฐบาลก็คือพยายามจะผลักดันนโยบาย หรือเนื้องานในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชน ส่วนความขัดแย้งทางการเมืองก็ไม่ใช่เรื่องเล็ก แล้วก็ไม่ใช่เรื่องไม่สำคัญ แต่ว่าการจัดบรรยากาศ การจัดเวที ในการดำเนินการเรื่องนี้ มันมีความละเอียดอ่อน ผมคิดว่าให้เป็นเรื่องของพรรคการเมืองและก็ฝ่ายสภาเขาว่ากัน ใครมีความคิดเห็นแบบไหน ก็แสดงออกกันด้วยท่าทีและเวทีที่เหมาะสม